สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ จากบทความหนึ่งชื่อว่า คนธรรมดาที่ทำอะไรก็สำเร็จ พลังเงียบที่โลกมักมองข้ามนะคะ
อืมครับ สวัสดีครับ
คือบทความนี้เขาพูดถึงว่าเออความสำเร็จเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องมาจากพรสวรรค์หรือว่าโอกาสพิเศษอะไรเลยนะคะ
ใช่เลยครับ น่าสนใจมาก บทความนี้ชวนให้เราเอ่อลองมองลึกลงไปถึงสิ่งที่เรียกว่าพลังเงียบนี่แหละครับ ว่าจริง ๆ แล้วอะไรที่ทำให้คนที่ดูเอ่อธรรมดาธรรมดาเนี่ยเขาสามารถสร้างผลลัพธ์ที่มันแบบน่าทึ่งมาก ๆ ได้อะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งหัวใจหลักเลยนะ คือเขาบอกว่าคนกลุ่มเนี้ยไม่ได้มีอะไรพิเศษกว่าคนอื่นเลยครับ แต่สิ่งสำคัญคือเขาไม่ยอมแพ้
ไม่ยอมแพ้
ครับ แล้วก็เอ่อทำสิ่งเล็กๆ เนี่ยซ้ำไปซ้ำมาทำไปเรื่อยๆ จนมันสำเร็จขึ้นมาเอง
โห งั้นเราต้องมาแกะกันดูหน่อยละค่ะว่าไอ้ความลับที่ว่าไม่ใช่โชค หรือไม่ใช่เส้นสายเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ ที่บทความบอกว่าเป็นวิธีคิดใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ มันคือเรื่องของ mindset หรือกรอบความคิดล้วนๆเลย ซึ่งมันก็จะมีองค์ประกอบสำคัญสำคัญหลายอย่างอยู่ข้างในนะ ทั้งเรื่องวินัยในตัวเองอ่าการมองโลกในแง่บวก
อืมอืม
การเข้าใจตัวเองจริง ๆ นะครับ แล้วก็ความกล้าที่จะลงมือทำแบบไม่ต้องรอให้ทุกอย่างมัน perfect
อ๋อค่ะค่ะ ไม่ต้องรอพร้อม
ใช่ครับ แล้วที่สำคัญมาก ๆ เลยขาดไม่ได้ คือความสม่ำเสมอ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเขากลั่นออกมาเป็นบทเรียน ห้า ข้อที่แบบน่าสนใจมากครับ
งั้นเรามาเริ่มที่ข้อแรกเลยนะคะ ที่บอกว่าทำทีละเรื่องแต่ทำทุกวัน อันนี้ฟังดูเหมือนเน้นทำเรื่อยๆ มากกว่าทำตูมเดียวใหญ่ๆ เนาะ
ใช่ครับ แก่นมันอยู่ตรงนี้เลย คือความสำเร็จเนี่ยมันไม่ใช่การก้าวกระโดดครั้งใหญ่ ๆ หรอกครับ แต่มันคือการเดินไปข้างหน้าทุกวันทุกวันอย่างสม่ำเสมอ
อือหือ
ไม่ว่าก้าวนั้นมันจะเล็กแค่ไหนก็ตาม คือแค่เราทำสิ่งดีๆ เพิ่มขึ้นแค่วันละอย่าง หรือแบบพัฒนาตัวเองขึ้นวันละนิดเดียวเองนะ มันก็สร้างความแตกต่างที่แบบมหาศาลได้เลยในระยะยาว
เหมือนค่อยๆ เก็บแต้มไปเรื่อยๆ นะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ มันช่วยลดแรงกดดันด้วยนะ แล้วก็สร้างโมเมนตัมให้เราไปต่อได้เรื่อยๆ
พอพูดถึงการเดินไปข้างหน้าเนี่ย มันก็มีอีกประเด็นที่เกี่ยวข้องกันเลยค่ะ คือข้อ สอง อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เพราะอันเนี้ยตัวบั่นทอนเลยใช่ไหมคะทำให้หยุดเดินได้ง่ายๆอ่ะ
โอ้โห จริงมาก ๆ ครับ อันนี้สำคัญมาก เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยจุดสตาร์ทมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ต้นทุนชีวิต จังหวะก้าวอะไรต่าง ๆ นานา มันต่างกันหมดเลย
ค่ะ
การที่เราเอาตัวเองไปเทียบกับคนอื่นเนี่ย มันเลยเอ่อไม่ค่อยแฟร์กับตัวเองเท่าไหร่ สิ่งที่ควรจะโฟกัสจริง ๆ ก็คือ เราวันนี้ดีกว่าเราเมื่อวานหรือยัง แค่นั้นพอ
เทียบกับตัวเองเมื่อวาน
ใช่ครับ แม้จะดีขึ้นแค่นิดเดียวจริง ๆ นะ นั่นก็ถือว่าเป็นชัยชนะที่สำคัญแล้วครับ มันช่วยให้เราแบบจดจ่ออยู่กับเส้นทางของตัวเองจริง ๆ ไม่วอกแวก
ค่ะ พอเราโฟกัสที่ตัวเองแล้วไม่มองคนอื่นแล้วนะคะ สิ่งต่อไปที่บทความแนะนำก็น่าสนใจมากคือการจัดการกับพลังงานข้างในตัวเอง ผ่านการเปลี่ยนคำบ่นให้เป็นพลัง อันเนี้ยมันมันทำยังไงอะคะเปลี่ยนคำบ่นเป็นพลัง
อ๋อ มันคือเทคนิคการเปลี่ยนมุมมองหรือที่เรียกว่า reframing อะครับ คือเปลี่ยนวิธีที่เรามองสถานการณ์ที่เจอ
อ่าฮะ
อย่างเช่น แทนที่เราจะบ่นว่า โอ้ยงานเยอะจัง เหนื่อยมากเลยวันเนี้ยอะไรแบบเนี้ย ลองเปลี่ยนความคิดเป็นดีเลย วันนี้ได้ฝึกความอึดตัวเอง ได้เพิ่มความแข็งแกร่งอีกขั้นหนึ่งแล้วอะไรแบบเนี้ย
โอ้โห คิดบวกเลย
ครับ คือคำพูดที่เราเลือกใช้เนี่ย มันส่งผลต่อพลังงานแล้วก็ทัศนคติของเราโดยตรงเลยนะ พอเราพูดเชิงบวก หรือพยายามมองหาแง่มุมดีๆ ในความท้าทายเนี่ย มันจะสร้างพลังงานที่มันเอ่อผลักดันให้เราลงมือทำสิ่งที่ดีขึ้นตามมาได้
เป็นเรื่องพลังของคำพูดจริง ๆ นะคะ น่าสนใจมากค่ะ แล้วพอเรามีพลังบวกแล้ว มาถึงสิ่งที่หลายคนน่าจะติดอยู่บ่อยๆ คือข้อ สี่ ไม่ต้องเก่ง แค่กล้าเริ่ม อันเนี้ยเหมือนแบบปลดล็อกให้คนที่ไม่มั่นใจเลยนะคะ
แน่นอนครับ เพราะหลาย ๆ ครั้งเลย ไอ้ความกลัวหรือความคิดที่ว่า เฮ้ย ต้องรอให้เก่งก่อน ต้องรอให้พร้อมก่อนสิ เนี่ยแหละครับตู่อุปสรรคใหญ่เลย
จริงค่ะ
บทความเขาเน้นเลยว่า ความกล้าที่จะเริ่มต้นลงมือทำไปก่อนเลย ทั้งๆ ที่มันยังไม่สมบูรณ์แบบนี่แหละ แล้วค่อย ๆ เรียนรู้ไป ปรับปรุงไประหว่างทางเนี่ย คือคุณสมบัติสำคัญของคนที่เขาทำอะไรสำเร็จจริง ๆ ได้เสมอครับ ไม่ต้องรอ
จริงด้วยค่ะ การลงมือทำมันทำให้เราเรียนรู้ได้เร็วกว่านั่งคิดเยอะเลยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่บทเรียนสุดท้ายที่เหมือนเหมือนเป็นบทสรุปรวมทุกอย่างเลยนะคะ คือธรรมดาเท่ากับพิเศษถ้าทำซ้ำมากพอ
ใช่เลยครับ ข้อนี้เหมือนเป็นการเอ่อผสานทุกข้อที่เราคุยกันมาก่อนหน้านี้เลย ทั้งเรื่องวินัยใช่ไหมครับ ที่มาจากการทำซ้ำทุกวัน
ค่ะ
การไม่เปรียบเทียบที่ทำให้เราโฟกัสกับการทำซ้ำของตัวเอง
อือฮึ
การเปลี่ยนคำบ่นเป็นพลังเพื่อให้เรามีแรงยืนหยัดทำซ้ำต่อไปได้ แล้วก็ความกล้าเริ่มที่จะทำสิ่งธรรมดาธรรมดานั้นตั้งแต่แรก
อ๋อ ค่ะ
พอนำสิ่งธรรมดาธรรมดาเหล่านี้มาทำซ้ำๆๆๆอย่างต่อเนื่องมากพอ ด้วยวิธีคิดที่ไม่ยอมแพ้นะครับ ผลลัพธ์ที่ออกมามันก็กลายเป็นความพิเศษขึ้นมาได้เอง
มีตัวอย่างไหมคะ พอจะนึกออกไหม
นึกภาพนักวิ่งสมัครเล่น ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่แบบออกไปซ้อมวิ่งทุกวัน ทุกวันไม่เคยขาด จนสุดท้ายเขาวิ่งจบมาราธอนได้ หรือเอ่อคนที่อาจจะกลัวการพูดในที่สาธารณะ แต่เขาฝึกพูดหน้ากระจกทุกวัน ฝึกฝึกฝึกจนกลายเป็นพิทยากรเก่งๆได้ ก็มาจากจุดนี้ทั้งนั้นเลยครับ เริ่มจากธรรมดาทำซ้ำจนพิเศษ
โห ภาพชัดเจนมากเลยค่ะ สรุปแล้วก็คือว่าความสำเร็จเนี่ย มันไม่ได้ผูกขาดอยู่กับคนเก่ง หรือคนที่มีพรสวรรค์มาแต่เกิดเท่านั้นเลยนะคะ แต่ประตูมันเปิดกว้างรอทุกคนที่มุ่งมั่น ลงมือทำสม่ำเสมอ แล้วก็ไม่ยอมแพ้
ใช่ครับ ทุกคนต่างก็เริ่มจากความธรรมดาทั้งนั้นแหละครับ แค่ต้องมีวิธีคิดที่ถูกต้องเท่านั้นเอง
อืม จริงค่ะ
ซึ่งมันก็น่าคิดต่อนะครับ เพราะว่าในบทความจริงๆ เนี่ยเขาไม่ได้หยุดแค่ ห้า บทเรียนนี้นะ แต่เขายังรวบรวมสิ่งที่เรียกว่า เจ็ดสิบสาม วิธีคิดง่ายๆ ของคนที่ไม่ยอมแพ้เอาไว้อีกด้วย
โห ตั้ง เจ็ดสิบสาม วิธีเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เยอะมาก ลองนึกภาพเล่น ๆ ดูสิครับว่า ถ้าเราหยิบแค่วิธีคิดเหล่านี้มาลองปรับใช้กับชีวิตประจำวันของเราจริง ๆ เนี่ย แค่วันละข้อ หรืออาจจะสัปดาห์ละข้อก็ได้
ค่ะ
มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรที่น่าสนใจกับชีวิตเราได้บ้าง ก็น่าลองเอาไปคิดต่อนะครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ เป็นคำถามทิ้งท้ายที่ดีมากๆเลยค่ะ ให้กลับไปสำรวจตัวเองกันต่อได้อีกเยอะเลย
ฟังแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ ที่จะทำให้คุณ Better Everyday Together ดีขึ้นในทุกๆวันไปด้วยกัน สวัสดีครับ